ไปพุทธ
ข้างหลวงพ่อไม่ต้องเดินนำหน้า เอาเต็มมาหลบด้วยหลบด้วย ถ่ายรูป เออไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบตามดูข้างหลวงพ่อหลบด้วยดูกล้องด้วย ระวังนะ เราก็บอกเอาพระที่นั่นก่อนมาเลย แล้วก็ค่อย เออ ไวๆถุงถึงก็พกไปกัน
มันไม่บอก มันไม่เห็นนะมันไม่เห็นนะมันไม่เห็น
ไม่ค่อยตากแดดนะ
ครับ อยู่แล้วคนเดียวไงมันต้องให้นาย ต้องไปเข้าห้องน้ำ ใน